กลับสู่รายการครับอีกช่วงหนึ่งของรายการนะครับขอบคุณมิตรรักญาติเพลงนะครับที่แนะนำผลงานเพลงเพราะๆเข้ามานะครับหลายต่อหลายบทเพลง นะครับถือว่าทุกท่าน ให้กำลังแรงใจกำลังศรัทธาให้กับคลื่นคลองใหม่ นะครับคุณพี่สุนทรีบอกว่านอนป่วยอยู่ที่บ้าน <laughs> นะเป็นอะไรหรือเปล่าพี่สุนทรีนะฮะกินยาหรือยังไปหาหมอยังครับ นะหมอว่าเป็นโรคอะไรฮะ นะเป็นโรคหวัดหรือโรคอะไรนะครับนะช่วงนี้คนป่วยเยอะนะคนป่วย <laughs> ผมก็อยู่กับคนป่วยเยอะ <laughs> ในช่วงนี้ส่งข่าวกับคนป่วยนี่ก็หลายคนเหมือนกันวันนี้ก็หลายคน นะครับนะเดี๋ยวอัปเดตข่าวนิดหนึ่งนะโดยเฉพาะ นะ ครูชลธี ธารทองนะครับนะ ท่านก็ป่วยมาเป็นอาทิตย์แล้วล่ะนะครับช่วงหลังๆสุดนี่ก็ นะหัวใจหยุดเต้นไป15นาที นะแพทย์ก็ปั๊มหัวใจ นะครับนะ แต่ช่วงนั้นยังไม่รู้สึกตัว นะครับวงการเพลงลูกทุ่งนี่ก็ส่งข่าวว่า ท่านเสียบ้างนะครับอะไรอาวรณ์บ้างนะแต่วันนี้มีข่าวดีนะครับว่าท่านรู้สึกตัวแล้วนะครับ นะ ครูปุ้มนะฮะภรรยาของท่านเนี่ยนะฮะบอกว่าครูชลธี ธารทองนะฮะ ลืมตาตอบสนองได้แล้วนะฮะขยับตัวได้แล้ว เมื่อช่วงบ่ายเมื่อวานนี้เองนะฮะช่วงบ่ายวันที่11พฤษภาคม นะครับขยับ แขนขานะฮะขยับแขนขาได้ก็รับรู้ นะความดันนะฮะ ปกติและไข้ก็ปกตินะฮะ โดยรวมแล้วดีขึ้นมากเลยนะครับ นะเขาบอกว่าปาฏิหาริย์มีจริงนะคุณหมอเก่ง <laughs> นะ โรงพยาบาลมะการักมะกาโรงพยาบาลมะกานะท่ามะกาหรือเปล่านะฮะท่ามะกาเนี่ยนะฮะจังหวัดกาญจนบุรี นะครับเพราะท่านเป็นคนกาญจนบุรี ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะของคนในวงการ นะฟังเพลงลูกทุ่งนะโดยเฉพาะครูชลธี ธารทองเนี่ยนะฮะ นะถือว่านะ ท่านเป็นนักแต่งเพลงชื่อดังนะที่แต่งเพลงให้ หลายคนที่ดังอย่างสายันสัญญานี่ก็มาจากมือท่านยอดรักสลักใจ นะครับนะ หลายคนนะครับดำรงวงทองบ้าง นะครับนะ ดวงสว่างนะ รุ่งสุรีใช่ไหม
ใครนะครู
อะไรดวงสว่าง
สันติ
สันติดวงสว่าง นะฮะ นะเสรีรุ่งสว่าง <laughs> เสรีรุ่งสว่างผมก็จำชื่อผิดไปนะเสรีรุ่งสว่างก็มาจากปากกาของท่านเองนะครับหมายความว่าคือท่านเป็นคนแต่ง นะคนแต่งก็มีบทบาทสำคัญอย่างหนึ่งนะทำให้คนนำไปร้องนี่สามารถ นะมีชื่อเสียงขึ้นมาได้อย่างจดหมายจากแม่อย่างนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นข่าวดี นะครับเพราะบางคนท่านก็บอกบางคนบอกท่านจะเสียไปแล้วนะฮะเพราะว่าหัวใจหยุดเต้นทั้ง15นาที นะครับนะถือว่าเป็นปาฏิหาริย์อย่างหนึ่งนะครับนะก็คิดว่าท่านจะดีขึ้นนะท่านจะดีขึ้นอันนี้ก็เป็นแวดวงของ วงการลูกทุ่งนะครับคือเราก็ไม่อยากจะให้ใครเจ็บไข้ได้ป่วยนะ เพราะว่ามันมีแต่เรื่องสูญเสีย <laughs> ช่วงนี้ <laughs> ตั้งแต่โควิดมาเนี่ยฮะนะคนอายุ60ปีขึ้นไปเนี่ยบางทีก็ สูญเสียเยอะนะฮะโดยเฉพาะภูมิต้านทานนี่นะฮะ นะพอเป็นหวัดเป็นไออะไรต่างๆนี่ภูมิต้านทานน้อยฉีดยาไม่ครบ2เข็ม3เข็มนี่ก็มีปัญหาเหมือนกัน นะครับนะก็ถือว่าเป็นเรื่องดี นะครับ และก็โรค heat stroke นี่ก็เป็นเรื่องสำคัญนะอย่าตากแดดมากนัก นะอย่างเมื่อวานนี้นะพระเอกเอสนะ พระเอกช่องเจ็ดสีอายุแค่36ปีเท่านั้นเองนะฮะเป็น heat stroke กำลังเป็นพิธีกรอยู่ดีๆล้มตึงเลย นะครับหัวใจหยุดเต้นอีก15นาทีเหมือนกันก็ปั๊มหัวใจ อยู่ตลอดเวลานะครับอันนี้ก็ยังอาการยังไม่ดีขึ้นนะพระเอก นะถ้าอยู่ดูทางข่าวทาง YouTube เนี่ยพระเอกเอสนะฮะของช่องเจ็ดสีนะฮะ นะ ก็ถือว่าเป็น นะเป็นโรคชนิดหนึ่งที่กำลังมาแรง <laughs> เพราะว่าเป็นแล้วเสียชีวิตเลยนะฮะ ร้อนร้อนมากๆบางทีก็ ถ้าร้อนมากๆก็อยู่ในร่มบ้างนะฮะอย่าไปออกกำลังกาย กลางแดดนะ เดี๋ยวนี้โลกมัน นะพัฒนาขึ้นไวมากเลย <laughs> นะคน ตามไม่ทันนะฮะ คนตามไม่ทันหมายความว่าเป็นแล้วก็เกิดอันตรายได้นะครับนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งนะฮะ ที่ นะอยากจะ ประชาสัมพันธ์ให้ทราบนิดหนึ่งนะครับ นะก็หลายท่านที่ป่วยนะฮะ นะเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็วันนี้ก็ มีของ สมาคม นักแต่งเพลงอีกคนหนึ่งที่เสียชีวิตไปนะฮะถ้าคนรุ่นเก่าอายุ 85 หรืออายุ 70 ขึ้นไปคงรู้นะฮะ นะครับแต่เมื่อวานนี้ผมลงข่าวอยู่นะครับ นะของ สมาคมนักแต่งเพลงแห่งประเทศไทยนะฮะเขาก็ไปงาน นะสวดอภิธรรมอยู่นะฮะนะ ก็ถือว่าเป็นข่าวร้ายอย่างหนึ่ง นะครับอันนั้นประเภทเพลงลูกกรุง นะเพลงลูกกรุงก็ถือว่าเป็นเพลงอีกบทเพลงหนึ่งเหมือนกัน เดี๋ยวฟังข่าวสัก10 นาทีนะครับ